เห็ดตับเต่า
โอ้
ชาวบ้านที่โคราชฝนตกชุกไงไปหาเห็ดตับเต่ากันในฐานะคนคอลูกทุ่งอย่างเราก็อดไม่ได้ที่จะนึกถึง
มนต์รักลูกทุ่งเหรอ
เห็ด <laughs> ตับเต่าขึ้นอยู่ริมเขาย่านาง
เออ
อ๋อ
ถูกไหมคะชาวบ้านก็ไปเก็บเห็ดตับเต่ากันโอ้สร้างรายได้งามช่วงนี้คุณผู้ชมค่ะ
ค่ะ
พี่น้องนี่เห็ดตับเต่าพี่น้อง
กายงงกายงง
ดำปีด้วยนะพี่น้อง <laughs> เหมือนตับเต่าจริงๆพี่น้องดำนี่พี่น้องเห็ดตับเต่า มองดีๆเนี่ยพี่น้องจะไม่แทบจะไม่รู้เลยครับ นี่คือเห็ดนะพี่น้อง เห็ดตับเต่า
คนเคยเห็นเขาก็จะคุ้น ส่วนคนที่เคยฟังแต่เพลงก็จะได้เห็นของจริงกันแบบนี้นะคะคุณผู้ชมนี่คือหน้าตาของเห็ดตับเต่านะคะลักษณะมันดอกมันเนี่ยค่อนข้างใหญ่
ดำปีด้วยนะพี่น้อง เหมือนตับเต่าจริงๆพี่น้องดำ
หมวกเห็ดมนทรงกระทะคว่ำผิวมันเนื้อแข็ง ดอกสีน้ำตาลเข้ม ก้านดอกอวบใหญ่ค่ะ นี่เป็นเห็ดที่เกิดขึ้นตามธรรมชาตินะคะ แล้วเขานิยมกินกัน ชาวบ้านทางอีสานทางเหนือเนี่ยคุ้นเคยกันดี แต่ชาวบ้านบอกว่าช่วงนี้ ตอนนี้ค่อนข้างหาได้ยากและ1ปีก็จะมีแค่ครั้งเดียวก็คือในช่วงนี้ช่วงที่ฝนตกชุกนี่แหละค่ะคุณผู้ชมคะ ซึ่งชาวบ้านในหมู่บ้านหนองโบดตำบลโคกกระชายอำเภอคอนบุรีจังหวัดนครราชสีมาก็เป็นอีกกลุ่มหนึ่งที่นิยมไปเก็บเห็ดตับเต่าเอาไปสร้างขาย เอาไปขายสร้างรายได้กันที่เหลือก็เก็บไปแปรรูปเป็นเมนูเด็ดในคลิปก็คือทำเป็นก้อยเห็ดตับเต่านะคะใครสายกระเพราก็มีผัดกระเพราเห็ดตับเต่าลักษณะมันเหมือนตับเขาบอกมันเหมือนตับเลย
อืม
ซึ่งรสชาติมันอร่อยนุ่มลื่นคอให้ความรู้สึกเหมือนกับ
โอ้โฮ
เขาบอกว่าเหมือนกินตับหวาน
โอ
อ๋อเหรอ้
แต่ถ้าเกิดว่ามันเป็นเห็ดมันก็เหมือนเป็นแบบพวกสายแบบวีแกนน่ะนึกออกไหมมันก็ไม่ใช่ไม่ใช่เนื้อสัตว์อะไรอย่างเงี้ยเนาะ
เออดูสิโอ้นี่
ค่ะ
แต่ว่าเครื่องปรุงก็คงไม่วีแกนแล้วแหละนะ แซ่บขนาดนั้นนะคะ
นี่แหละคุณดวงกมล Facebook Live เนี่ยบอกว่าเห็ดตับเต่าจิ้มน้ำพริกอร่อยดี
นะคะเขามีเทคนิคนะคะคือเรียกว่าเป็นเคล็ดลับอ่ะก่อนกินเนี่ยต้องเอาไปต้มน้ำเอาเมือกมันออกจากตัวเห็ดก่อนเห็ดชนิดนี้มันเป็นเห็ดที่มีราคาค่อนข้างสูงนะคะคุณผู้ชมถ้าไปหาซื้อตามภาคกลางเนี่ยราคาอยู่ที่ประมาณกิโลกรัมละ300เนี่ย
อืม
นะแต่ว่าที่บ้านหนองโบดแห่งนี้ขายกันเองในท้องถิ่นก็กิโลกรัมละ80 บาท100 บาทแล้วแต่ตอนนี้มีเท่าไหร่ไม่พอขายค่ะหายากกันนะคะ
เออไม่เคยกินเหมือนกันนะ
ไม่เค
เออๆอยากลองดูเหมือนกัน
ยเห็นด้วยเพิ่งเคยเห็นเนี่ยแหละค่ะเคยได้ยินแต่ในเพลงจริงๆนะ
ครับ <chuckles>
อืม น่ากินนะคะ
<laughs> ค่ะ
เออคงให้เนื้อสัมผัสแบบคล้ายๆไก่อะไรอย่างงี้เนาะหนึบๆอะไรอย่างงี้นะ
หนึบๆเออ
ค่ะ
ช่อง 7 HD TV เพื่อคุณ